นี่คือขันที่แมงสดิ้งเข้ามาไข่จะใช้ขุยมะพร้าวชุบน้ำก็ได้หรือขี้เถ้าแกบชุบน้ำก็ได้ เอามาใส่ขันอย่างนี้ให้เต็มเลยเขาจะผสมพันธุ์กันในนี้แล้วใช่ไหมคะอายุได้แล้วก็จะมาออกไข่ในนี้ค่ะ บางคนก็ถามว่า คุณพลอยเวลานี้ทำอะไรเพื่อนๆอ่ะ บอกเลี้ยงแมงเขาหัวเราะทุกคนคิดว่าเป็นเรื่องขำๆอ่ะก็ไม่เป็นไรในเมื่อเขาดูถูกเรา เราก็ยืนด้วยลำแข้งตัวเอง ขั้นแรกกับป้าจะเลี้ยงแบบพอเรียนรู้ก่อน ว่าอันนี้มันเป็นของใหม่ ป้ารู้ว่าเป็นไปได้แล้วในใจคิดว่า ตลาดจะดี แน่เลยในตามความคิดของเราอ่ะเพราะมันเป็นอาชีพที่ ใหม่มากไม่มีคู่แข่ง
จิ้งหรีดนะคะเรามีการเลี้ยงจิ้งหรีดอยู่นะคะในของเกษตรกรเครือข่ายเรานะเราก็มีการไปส่งเสริมในเรื่องของอาชีพที่เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศและก็สังคมในพื้นที่ของเรานะคะแล้วก็ในเรื่องของแหล่งน้ำเนี่ยเราก็มีการสนับสนุนเรื่องของบ่อน้ำตื้นนะคะให้กับเกษตรกร บ่อน้ำตื้นเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นบ่อวงนะคะบ่อวงซีเมนต์ขุดไปความลึกไม่เกิน13เมตรนะคะถ้าเลยกว่านั้นก็จะเป็นบาดาลแล้วนะคะที่นี่เนี่ย บ่อน้ำตื้นเราจะขุดลงไปเนี่ยประมาณ10เมตรเราก็จะเจอน้ำแล้วนะคะมันเหมาะกับพื้นที่ที่เป็นดินทรายนะเวลาขุดลงไปเอาบ่อวงซีเมนต์ลงไปเนี่ยเก็บกักน้ำได้ดีเพราะว่ามีน้ำใต้ดินขึ้นมาสามารถที่จะใช้ทั้งอุปโภคบริโภคนะคะแล้วก็การเกษตรด้วยนะคะสามารถที่จะ support เพียงพอนะคะในพื้นที่เกษตรที่ไม่ใหญ่มาก
ทางเขาหินซ้อนก็บอกว่าป้าพลอย มีรถจะมา เจาะบ่อให้แล้วนะแล้วก็ขอบคุณเขาอะนะ พอเริ่มมาใช้บ่อน้ำอันนี้ก็เริ่มขยายโตไปโตไปอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้ตลาดก็กลับมาดี จิ้งหรีดจะไม่ชอบน้ำนองเพราะเขาตัวเล็กเขาสามารถจะตกน้ำได้ป้าก็เลยตัดสินใจลองเอา พลาสติกสิ ป้าก็เลยเอาแกบแปะ แล้วแกบมันก็จะดูดน้ำจากนี่ใช่ไหมคะเนี่ยมันก็จะมีความชื้นตลอดจิ้งหรีดเล็กๆเหมือนลายอย่างเงี้ยมันก็จะมาเจ้าแถวเนี้ย พวกนี้จะไม่ตกน้ำตาย อันนี้เป็นช่องๆนี่คือเขาทำไปขายขนมอะที่เขาทำกันนะคะพอโตแล้วใช่ไหมคะเนี่ยเอามาวางเพื่อกันจิ้งหรีดหรือแมงมันเขี่ยเนี่ยลงไปโน่นหมดเลยอาหารเนี่ยมันจะเขี่ยแล้วเราสิ้นเปลืองโดยใช้เหตุใช่ไหมคะมันจะทะเลาะกันแล้วมันก็จะดีดทิ้งมาอยู่นี่เหลืองหมดเลยแล้วมันจะไม่ลงไปกินที่นั่นเลยค่ะ ตู้เรามาวางแบบนี้แล้วเอาอาหารมาโปะนี้มันอยู่ในร่องนี้มันเขี่ยไม่กระเด็น ทอดอบนึ่งและแต่คนที่จะบริโภค บางคนก็เอาไปทอดแล้วก็ปรุงรสสดิ้งนี่ส่งต่างประเทศไปทำโปรตีนเวย์ค่ะ แต่จิ้งหรีดเนี่ย ตามห้างป้าก็เคยไปส่งที่นั่น
ในเรื่องของการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ หรือว่าการพัฒนาพื้นที่เนี่ยเราก็มองในเรื่องของภูมิสังคม ทั้งภูมิศาสตร์และก็สังคมด้วยนะคะคือเรามีการศึกษาค้นคว้าวิจัยต่างๆนะคะรวมถึงการสาธิตทดสอบนะคะเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็วิธีการที่เหมาะสมในการที่จะ ทำการเกษตรในพื้นที่แห่งนี้ แล้วเราก็เอาองค์ความรู้เหล่านี้ค่ะไปขยายผลนะให้กับเกษตรกรที่อยู่พื้นที่โดยรอบนะคะให้เขาได้รับความรู้ที่ถูกต้องแล้วนำไปใช้ในการพัฒนาพื้นที่ของเขานะคะเกิดเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ แล้วก็ให้เกษตรกรมีความสุข แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
โครงการพระราชดำริ ทุกวันนี้ก็คิดถึงไม่หาย คือถ้าที่เขาหินซ้อนมีอะไรจะต้องมีร่วมกิจกรรมตลอดเพราะว่าเราได้สิ่งนี้มาทำมาหากินให้เราอยู่ได้